อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์